แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาโทเค็น Shiba Inu มีมธีมสุนัขกำลังแสดงให้เห็นถึงการเพิ่มขึ้นอย่างน่าประหลาดใจในแง่ของจำนวนการทำธุรกรรมบนเครือข่ายในขณะที่ตลาดกำลังประสบกับแรงกดดันในการถูกเทขายอย่างหนักมูลค่าตลาดรวมของคริปโตลดลงมา หนึ่งจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ในการซื้อขายในช่วงเช้าของวันจันทร์ที่ผ่านมาเนื่องจากบิตคอยน์และ cryptocurrency จำนวนมากได้ลดลง Shiba Inu ไม่ได้รับแรงต้านทานต่อตลาดหมีโดยร่วงลงมาอยู่ที่ราวๆประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ตลาดกระทิงจึงสูญเสียระดับอยู่ที่ เจ็ด มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ที่พวกเขาปกป้องหมีไว้อย่างกระตือรือร้นชิบะได้ลดลงมา สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาแม้ว่าราคาของโทเค็น Shiba Inu จะลดลงเนื่องจากการถูกเทขายในตลาดทั่วไปแต่มูลค่าออนไลน์ก็ให้เห็นที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจและน่าสนใจเลยทีเดียวจากข้อมูลของบริษัทวิเคราะห์คริปโตชื่อดังอย่าง Into the Box ได้พบว่า Shiba Inu เห็นการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่เพิ่มขึ้นอย่างมากโดยการเพิ่มขึ้นมา หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิ่งนี้น่าประหลาดใจเนื่องจากมีการขายออกในตลาดสกุลเงินดิจิตอลเมื่อเร็วๆนี้การไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่ได้เพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยหกสิบเก้า พันล้านชิบะเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเป็น สองจุดเก้าแปด ล้านล้านชิบะเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมตัวชี้วัดการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่จาก Into the Box จากข้อมูลของตัวติดตามดังกล่าวเงินทุนที่ไหลเข้าสู่ที่อยู่ของปาวานหรือผู้ถือครองรายใหญ่เนื่องจากผู้ถือครองประเภทนี้ต้องการซื้อจำนวนมากหลังจากที่ราคาของเหรียญนั้นได้ลดลงมาเป็นอย่างมากการไหลเข้าของผู้ถือครองรายใหญ่ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วอาจบ่งบอกถึงจุดต่ำสุดของสภาวะตลาดหมีโดยข้อมูลจากทาง Sentiment ซึ่งเป็นบริษัทวิเคราะห์แบบออนไลน์แนะนำว่าเครือข่ายชิบะอาจใกล้จะยอมจำนนหรือถึงจุดต่ำสุดเนื่องจากเมื่อเร็วๆนี้เครือข่ายได้เห็นระดับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับหนึ่งของการซื้อขายที่เหล่าเทรดเดอร์ขาดทุนและทำกำไรมาตลอดทั้งปีนอกจากนี้ยังพบความตื่นตระหนกเล็กน้อยในหมู่ของพ่อค้า Shiba Inu แม้ว่าความไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นเนื่องจากความไม่แน่นอนของตลาดในปัจจุบันเหล่าเทรดเดอร์สกุลเงินดิจิตอลควรจำไว้เสมอว่าตลาดมีระยะที่แตกต่างกันและวงจรหมีไม่เคยคงอยู่ตลอดไปในฝั่งของสัญญาณทางเทคนิคของทิศทางราคาเหรียญโทเค็น Shiba Inu ล่าสุดตอนนี้ชิบะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หกเก้าศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบลงไป สี่จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงเป็นเทรนขาลงในฝั่งของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองตอนนี้เริ่มส่งสัญญาณของหน้าความน่ากังวลเกิดขึ้นในเหรียญโทเค็น Shiba Inu เนื่องจากเส้น เอ็ม เอ ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินได้ทำการตัดผ่านกับเส้น Signal Line ที่เป็นเส้นสีแดงตอนนี้ในฝั่งของ volume ของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เองตอนนี้เริ่มที่จะกลับหัวลงมาเป็นทิศทางขาลงอย่างเต็มกำลังอีกครั้งโดยรวมแล้วทางเทคนิคตอนนี้ เหรียญชิบะนั้นยังคงมีแรงขายค่อนข้างที่จะรุนแรง